โหล1 2 3 4 5อรุณสวัสดิ์ตอนสายๆกันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับก็พอดี ตอนเนี้ย ผมจะพาทุกคนไปที่ อะไรนะ เขายายเที่ยง เขายายเที่ยงซึ่ง จะเรียกเขายายเที่ยงมันก็อาจจะไม่ถูกทั้งหมดเป็นอ่างพักน้ำตอนบนแล้วกันจะเป็นจุดชมวิวเขายายเที่ยงนะครับก็ตอนเนี้ยมันก็ผมก็ขับมาถึงตรงนี้แล้ว นี่ ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นถนนมอเตอร์เวย์สาย M6 นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้แถวๆเรือนจำกลางคลองไผ่นะแล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ใช่ไหมเขาเลี้ยวตรงไหนอ่ะอ๋อตรงนี้ นะครับนี่ เลี้ยวตรงนี้ไปแล้วก็ขับตรงไปเรื่อยๆอีก ผมจำไม่ผิดไม่อีกไม่กี่กิโลหรอก เดี๋ยวไปดูกันข้างบนว่า ช่วงเนี้ยมันเป็นยังไงคือครั้งผมมาเนี่ยตรงเนี้ยเป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่พาทุกคนมาครั้งแรกผมมาผมทำคลิปไว้วันสัก ปีกว่าแล้วมั้ง ตอนนั้นเป็นการมาครั้งแรกนะครับก็จะเป็นมาแบบฉุกละหุกหน่อยนึง ตอนนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันมองจากตรงนี้ก็จะเห็นกังหันลม อันใหญ่ๆอยู่ ขับเข้ามาก็ที่พักเยอะมากนะครับที่พักเยอะมากลอง search หาดูได้เลยนะครับเพียบเลย แล้วก็จะเป็นโซนที่ว่า ถ้าเราขับตรงเข้ามาอยู่ฝั่งซ้ายมือ ของผมนะครับก็จะเข้าไปตรงโน้นนี่ มาถึงแล้ว อ่างพักน้ำตอนบน ยินดีต้อนรับ จะเจอพี่รอพอตรงนี้ แล้วก็เห็นฝั่งขวามือผมมาก็จะเป็น อ่างพักน้ำ เราไปกัน โลกผลิต ไฟฟ้าเขื่อนลำตะคองเขาให้ไปฝั่งนี้เหรอ โอเคไปก็ไป ผมมาครั้งก่อนเขาให้ตรงไปได้นะครับเขาให้ตรงเข้าไปเลยแต่นี้เขาให้มาตรงนี้ก็มา ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถโซนหนึ่ง แล้วก็เข้ามาจอดแถวนี้ดีกว่า นี่ทุกคนลานจอดรถกว้างขวาง ก็ดูนักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะเยอะอยู่ ลานจอดรถนะครับ เราจอดรถ ด้านหลัง แล้วเราก็เดินเท้าเข้ามาลมแรงแล้วไม่รู้จะได้ใช้เจ้าตัว ปุกบุยช้าช่วยหรือเปล่า ป่ะ เราไปแอวกันนะครับ อ่างพักน้ำตอนบน นะครับที่เขายายเที่ยง นี่ก็จะเป็นทางเดินไป มีร้านนวดด้วยชั่วโมงละ200ป่ะ
เรามีพนักงานนะครับมาใช้
อ๋อมอไซค์จอดตรงนี้
บริการนะครับคือ
นี่ด้านข้าง
รถสามล้อรถสองล้อ
อ่างพักน้ำตอนบน
ซื้อตั๋วได้ที่ซุ้ม
เย่
นะครับ ครับท่านไปชมผ่านเส้น
อ๋อก็จะมีรถ สองแถวน้อย
ก็ขอเชิญนะครับ
ให้เที่ยวด้วยน่าสน
ครับค่าบริการก็คนละ30 บาทเท่านั้นนะครับท่านนะครับค่าบริการนะครับแสนถูก
ลมแรงอีกแล้ว ไม่มีร้านสวัสดิการ หิวมาเพิ่ง8 โมงกว่า ลองไปถามดูนี่ดีกว่า รถนำเที่ยว สวัสดีครับสอบถามตอนนี้เท่าไหร่นะต่อคน
คนละ30 บาทครับ
30 บาท
ครับผม
ก็คือไม่จำเป็นมาคนเดียวก็ไปร่วมกับคนอื่นได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้รถออกกี่โมงได้ยังไง
รถเรา กติกา5 คนขึ้นไปรถแล้วก็ออก
อ๋อโอเค
5 คน6 คน7 คน 10 คนแล้วออก
อันนี้ไปตรงไหนมั่งเอ่ยครับ
นี่ไปนี่ครับมาดูรูปภาพ
อ๋อโอเค
เนี่ยตามรูปภาพเลย
อ๋อ ก็ใช้เวลาไม่นานรอบหนึ่ง นานไหมครับ
ก็มันแล้วแต่ที่นักท่องเที่ยวครับ จะใช้เวลาตรงนั้นนานแค่ไหนมันขึ้นอยู่ที่นักท่องเที่ยวครับ
อ๋อ ครับ
พร้อมตอนไหนออกมา เจอรถคันไหนก็ขึ้นกลับได้เลย
อ๋อคือไปเนี่ยเราไปตรงนี้เรากลับคันไหนก็ได้
คันไหนก็ได้ครับในรถในคิวมีอยู่10
โอเค
คันเนี่ยมันวิ่งวนกันทั้งวัน
อ่า โอเคงั้นผมคนหนึ่งซื้อตั๋วตรงไหน
นะครับคนหนึ่งนะครับคนละ30 บาทครับ ก็ไปร่วมกันนะครับเดี๋ยวขึ้นรถเบอร์9เลยนะครับนั่งที่เนี่ยก็ได้นะกันรถเบอร์9ก็นั่งขึ้นมานั่งรอได้เลย
อ่า อ๋อโอเคได้ครับขอบคุณครับ
ครับผม
เย่
กับเรียนเชิญนะครับจุดนี้จุดงานประชาสัมพันธ์นะครับสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งที่2นะครับเรามีรถสองแถวให้บริการนะครับไปเที่ยวชมเขายายเที่ยงกันกับเรานะครับเรามีรถสองแถวให้บริการนะครับไปเที่ยวชมกับเราพักซื้อค่าบริการไปกลับคนละ30 บาทสนใจไปเที่ยวชมกับเราก็ขอเชิญนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยว
เอานั่งรอก่อนพอดี
นะครับซื้อบัตรไปแล้วซื้อตั๋วไปแล้วมานั่งรอบนรถแล้วนะครับ
จะมีรถบริการนำเที่ยวนะครับคนละ 30 บาท
รอผู้ร่วมเดินทางอีกสัก5 ท่านนะครับ
แล้วก็รถออกเป็นรอบรถออกเป็นรอบเนาะ
อีกสัก5 ท่านรถเราก็จะให้ออกให้บริการนะครับ
เราชื่ออะไรเอ่ย
อ๋อชื่อบังวี่ครับ
น้องวี่ขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหมถ่ายวิดีโอได้ไหม
ได้ครับ
ได้เนาะโอเค <laughs> นี่นะ เป็นไกด์ตัวน้อย
ใช่ครับ
โอเค โอเค
ต้องเดินตามใช่ไหม ได้
ตามลูกพี่ไป <laughs> ตามลูกพี่ไป
เดี๋ยวเชิญฟังผมบรรยายหน้าป้ายก่อนเลยนะครับ นี่คือแผนที่ท่องเที่ยวโคราชทีโอพาร์คครับ มี 32 ที่เที่ยวใน 5 อำเภอด้วยกันครับ อำเภอสีคิ้ว อำเภอสูงเนิน อำเภอขามทะเลสอ อำเภอเมืองนครราชสีมา และอำเภอเฉลิมพระเกียรติครับ
ป่ะ อันนี้เราจะไปผายายเที่ยงใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
และเส้นทางด้านหน้าของผมนะครับ เรียกว่าเส้นทางการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาครับ รอบจัดอันดับในการแข่งขันกีฬาสีครั้งที่ 24 ครับ วันพุธที่ 5 ธันวาคม 2550 ณ สนามเขายายเที่ยงครับ ปกตินะครับ
อ๋อ
เมื่อก่อนเขา จะใช้กระสอบทรายวางตรงนี้ไว้ครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ เขาไม่ใช้เส้นทางนี้แล้วครับ
โอเค แข่งอะไรนะซีเกม ครั้งที่24ที่โคราช อ๋อ
และนี่คือต้นตะแบกนะครับ รากเป็นยาแก้ปวดกล้ามเนื้อ แก้ท้องร่วงครับ นี่คือต้นขี้เหล็กครับใบอ่อนนี่นิยมนำมาทำอาหารครับเป็นยา และต้นราชพฤกษ์ครับฝักแก้ท้องผูก ขับเสมหะเป็นยาระบายแก้ไข้เป็นหวัด สามารถหารูปตรงนี้กับตรงนั้นได้เลยนะครับ
ครับผม
แต่ถ้าจะอยากไปจุดชมวิวที่สวยที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปครับ
ตรงไหนเอ่ย
ทางด้านหน้าเลยนะครับ
ทางนั้นน่ะอ๋อ
แล้วก็มีหนังสติ๊กอันใหญ่ครับ แล้วก็หนังสติ๊กอันเล็กมีก้อนหินเซ็ตไว้ให้แล้วครับไม่ใช่แล้วครับ ราคาชุดละ20 บาทครับ
สวยอะสวยสวย
หิน 10 อันครับ
แปลกดีตรงนี้ไม่เคยเข้ามา มาครั้งที่แล้วแค่ปั่นจักรยานตรง
และทางด้านหน้านะครับ มันก็จะมีฉิงช้าด้วยครับฉิงช้า
อ่างพักน้ำตอนบนเฉย
ชิงช้าหรือชิงช้า ฉิงช้า
สินค้า เรียกอะไรนะ
ฉิงช้า
ชิงช้าคือ
ลงนี่เดินได้ไหมเนาะ อะไรนะ เดินได้นะ และตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่นั่งพักสามารถวางของไว้ตรงนี้ได้ครับหรือวางของไว้ตรงอื่นก็ได้ครับ กินได้ และนี่นะครับเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดนะครับ ตรงป้ายเขายายเที่ยงกับตรงนี้ครับ
อ๋อนี่ไงใช่ไหม
และตรงนั้นนะครับจะเป็นหนังสติ๊กอันใหญ่ยิงฟรีครับ แล้วก็อีกตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นหนังสติ๊ก ชุดอันเล็กครับ
ชุดอันเล็ก ก็คือไอ้ตรงเนี้ยตุ
ช ดใช่ครับ
รงที่พี่เห็นเนี่ยก็คือยิงฟรี ใช่ไหม
ใช่ครับอันใหญ่ยิงฟรีอันเล็กชุดละ20 บาทครับ
อ๋ออันนี้มันจะมีอะไรนะ
แล้วก็มีหิน
เป็นเมล็ด
เป็น มันเป็นเมล็ดครับ แต่มันคล้ายๆหิน
คล้ายๆหินก็คือถ้าเรายิงไปปุ๊บมันก็จะไปตกข้างล่างมันก็จะเกิดเป็นต้น
ใช่ครับแล้วมันก็จะเกิดใหม่เป็นต้นอ่อนครับ
อ่อนเป็น
หลังจากผ่านไปไม่นานมันก็จะโตไปเป็นต้นไม้ครับ
โอเคก็คือเหมือนกับเราปลูกป่าแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวพี่ไป ดูวิวแล้วก็ร่วมกิจกรรม
มีหนังสติ๊กหนึ่งอันพร้อมกับ เมล็ดที่คล้ายๆหิน10ลูกครับ
ครับผม ดูตรงนี้กัน ไกลอยู่นู่น เดี๋ยวสนใจตรงนี้มันจะมี หนังสติ๊ก นี้ อ๋อ นี่ หนังกระติก แล้วก็ เหมือนกับเป็นเมล็ด นะครับแล้วก็ยิงไปมันก็จะเกิดก็จะปลูก ข้างล่าง นั่นแหละ ลมแรงมากลมแรงอีกแล้ว ชุดปลูกป่า อ๋อนี่นะครับ ใครสนใจก็ตรงนี้ช่วยปลูกป่าชุดละ20 บาทแต่ตรงนู้นยิงฟรี ถนนมิตรภาพกับ M6 ไป เดี๋ยวคนอื่นรอ มีชิงช้าน้อย ไกลโดนสัมภาษณ์
วันนี้เฉลี่ยอะไร ติดภาคใต้ไป
ไปไอ้นั่นนะ
ติดภาคใต้มือก่อนนะครับ
มันเป็นลูกอะไรอะที่พี่เนื้อ เขาเรียกลูกอะไรนะ
อันหนังสติ๊กอันเล็กหรืออันใหญ่ อ๋ออันใหญ่นะครับ
โอ้น้ำโคตรเย็นอะ
ผมไม่ทราบครับ
เอาเดี๋ยวไปโดนน้ำจะโดนพี่เขานั่นน่ะ
ผมทราบแค่ว่าเป็นอาหารของกระรอก
อาหารกระรอก น่าจะเรา
น้องไก่เขาบอกว่า ใครที่ไปเล่นหนังสติ๊กนะครับกลับมาล้างมือตรงนี้ด้วยนะ เราก็จะ กลับกันนะครับ ตอนนี้จะเป็น นี่ก็จะเป็นเซตที่ขึ้นรถมาด้วยกัน
แต่ตอนนี้เขายังไม่ทำได้เนี่ย
แต่ตอนนี้ทุกท่านเนี่ยอยู่ที่26 ครับจะเนี่ยลงมา
มาเบิกทางไปเลย
มาคันไหนกลับคันไหนก็ได้ครับ
อันนี้
นี่ครับ
พูดเก่งแต่นั่งได้7 คนแล้วดูตัวแต่ละคน
สวัสดีครับถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว พี่ลืมชื่ออะไรนะ
ชื่อบังวีครับ
บังวีอันนี้พี่ให้ ครับผม สุดยอด ไกด์ตัวน้อย เสร็จละเราก็จะไป ปั่นจักรยานต่อ เดี๋ยวหาก่อน
มีคนขี่คนหนึ่ง
ขออนุญาตครับปั่นเดี่ยวคนเดียวครับ ครับผม
ครับมีรถสองแถวให้บริการตอนนี้นะครับคิว10 นะครับมีนักท่องเที่ยวซื้อบัตรซื้อตั๋วไปนั่งรอบนรถแล้วนะครับ10ท่านนะครับร่วมเดินทางไปด้วยกันกับรถเบอร์ 10ก็ขอเชิญนะครับเดินตรงเข้ามานะครับมาซื้อบัตรซื้อตั๋ว
ขอบคุณครับอันนี้ไปเลือกที่นู่นได้เลย สวัสดีครับ ครับผมคันไหนก็ได้คันเดียวคนเดียวคันนี้ก็ได้มั้งนี่ง่ายๆ
นะครับทีมงานประชาสัมพันธ์ในนี้นะครับขึ้นรถสองแถวรถบริการ
นี่
นะครับออกให้บริการทันทีนะครับสนใจไปเที่ยวชมกับเราก็ขอเชิญนะครับ
เหลือคันหนึ่งไว้ ดูเบรกก่อน โอเค เบอร์อะไรนะเบอร์183เขายายเที่ยง เย่ ป่ะ ดู ปั่นออกมามันก็จะมีเลนให้อยู่นะเส้นทางจักรยานนะครับ อุ้ย จะออกมาตรงนี้ ถ้าเป็นปั่นเดียวอย่างผมเนี่ยคันละ40 บาทครับ ติดต่อตรงนู้นนะครับ อ่างพักน้ำตอนบน ผมก็ลืมเนาะ ตอนอยู่เขายายเที่ยง ผาเขายายเที่ยงเมื่อกี้ก็ไม่ได้ใส่เจ้าตัววินชิลตัวนี้ เสียงเป็นยังไงบ้างไม่รู้นะ ทุกคนจุดที่เราไป ตรงหน้าผาเขายายเที่ยงเมื่อสักครู่เนี่ยที่เรานั่งรถสองแถวไปอ่ะ โอ้ เย็นมาก ไปเราไปต่อ ก็ว่าอยู่มีตะกร้าให้ เก็บกระเป๋าอยู่เราก็ไม่เก็บโอ้ อยู่ด้านซ้ายจะเป็น เขื่อนลำตะคองกับ ถนนมอเตอร์เวย์ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นอ่างพักน้ำตอนบน ก็หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ กังหันลม การไฟฟ้าฝ่ายผลิต ลมแรงมาก เบรกดีจริงๆรถเรา
กินก็ได้
มึงแป๊บนึง
แล้วก็กำลังปั่นกลับกันนะครับ <laughs> ตอนกลับปั่นต้านลม ปั่นต้านลมนะฮะนี่ลมมันพัดมาด้านหน้าอย่างนี้นะครับ อันนี้ด้านข้าง กังหันลมแล้วก็ภูเขา ถ้าเห็นอ่ะอยู่ไกลๆนู่นอ่ะไกลๆนู่นนะครับถ้าเลยกังหัน3ตัวนะ มันเป็นกังหันของ แถวๆอำเภอเทพสถิตของจังหวัดชัยภูมิหรือเปล่า ตรงนู้นอ่ะ เริ่มหิวข้าว ไปหาข้าวกินกัน
ไปนู่นแล้วพี่เลิกไปนู่นแล้ว
เดี๋ยวเราเอา เจ้าจักรยานที่เราเช่ามาเนี่ยไปคืนที่เดิมนะครับก็เข้าทางเดิม
ติดต่อสอบถามเลยนะครับเรามีรถไปสองแถวให้บริการ ครับยินดีนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมานะครับ เขายายเที่ยงจุดนี้
เอามาคืนครับ
สวนสนุกนะครับจะไปเที่ยวชมผาเที่ยงกับเรานะครับก็ขอเชิญนะครับไปเที่ยวชมผาเที่ยงกับเรา
เรียบร้อยคืนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่า ร้านสวัสดิการ
ครับเรียนเชิญนะครับจุดที่จุดงานประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวแห่งที่สองของเรานะครับเรามีรถสองแถวให้บริการนะครับตอนนี้รถเบอร์9จะออกให้บริการแล้วนะครับเป็นนักท่องเที่ยวที่บัตรซื้อตั๋วไปนั่งรอบนรถแล้วนะครับ10ท่านด้วยกันนะครับขอผู้ร่วมเดินทางอีกสัก 2-3 ท่านนะครับ2ท่าน นะครับอีก2ท่านนะครับก็รถจะได้ออกให้บริการนะครับ ขอตัวที่งานประชาสัมพันธ์ของเราเมื่อกี้ แต่รถสองแถวให้บริการนะครับ
สั่งข้าวได้ตรงไหนเอ่ย
รับอะไรดีคะ
เป็นกะเพรา ไก่
กะเพราไก่
กะเพราไก่ไข่ดาว
กะเพราไก่ไข่ดาวจ้า
จาน
ก็พยายามจะให้นะครับ
แล้วก็น้ำเปล่าขวดหนึ่ง
ชมกับเรา
เป็น60 บาท ครับ ครับ มาแล้วกะเพราไก่เรา อันนี้ราคา 60 บาทนะ
เบอร์2 ครับเบอร์ 2ออกให้บริการเลยครับ ผู้การประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวนะครับแหล่งที่2ของเราก็คือผายายเที่ยงเชิญนะครับท่านถ้าพร้อมที่จะมาเที่ยวชมอีกก็ขอเรียนเชิญนะครับยินดีต้อนรับด้วยความยินดียิ่งนะครับ
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วหาดูของฝาก ตัวเอง อันนี้น่าสนใจ
ติก งอกพลาสติก นี่ผ้ามาจากเหนือเลยเนี่ย นั่นไงกระซิบรัก
ไอติมหน่อยครับ ถ้วยใหญ่หนึ่ง ครับ
เปิดทุกวันอย่างนี้
เจ็บฟัน ตอนนี้ก็ success สำหรับ การมาเที่ยวอ่างพักน้ำตอนบนเขายายเที่ยงนะครับ ก็เดี๋ยวกลับกันแล้ว ก็จะเดินกลับ ได้ไอติมมาด้วย ก็เรียบร้อยกินไอติมเสร็จแล้วก็เดี๋ยว กลับไปพักผ่อนกันนะครับ มาเที่ยวกันเขายายเที่ยงช่วงนี้อากาศดีมาก จริงๆนะครับผม บ๊ายบายเดินทางปลอดภัย